กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับแนวทางของ ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ งวดที่ผ่านมา กะบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะ นะครับหลุดหน่อยเข้าหลายพี่น้อง วิธีการจับคู่ บ่ได้มาง่ายๆพี่น้องเนาะนะครับ ทางทีมงานนะครับเนาะเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ของพ่อใจดี ก็พยายามนะพี่น้อง พยายามทำให้มันดีที่สุดพยายามทำให้มันเข้ามากกว่าหลุดพี่น้องเฮ็ดจังใดให้มันถูกใจเฮ็ดจังใดให้พี่ให้น้องอยู่นำ นะครับพี่น้องให้พี่น้องซอยเหลือจุนเจือกันไปพี่น้องนะครับ สำหรับชุด วี ไอ พี พ่อใจดีนะพี่น้องได้ชุด วี ไอ พี พ่อใจดีพี่น้องเพิ่งเปิดเป็นงวดที่สองพี่น้องนะครับ งวดแรกก็ หลุดพี่น้องให้ เก้าหนึ่งออกแปดหนึ่งพี่น้องสำหรับลาวพัฒนา เนาะพี่น้องเนาะมางวดที่สองมาวันที่สิบเจ็ดให้ทั้งไทยทั้งลาวพี่น้องนะครับเข้าทั้งไทยเข้าทั้งลาวพี่น้องมีตัวอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งมีตัวอย่างให้พี่น้องได้เห็นนะครับพี่น้อง เอาเอาของรัฐบาลไทยก่อนพี่น้องอันนี้เอาเป็นพยานหลักฐานแล้วพี่น้องเด้อนะครับเป็นพยานนะครับว่าจริงหรือบ่จริงสำหรับชุดวิชุด วี ไอ พี ได้พี่น้องเด้อสำหรับชุด วี ไอ พี จะได้ชุดฟันชุดเน้นแบบนี้พี่น้องนะครับเนาะ อ่าเข้าเจ็ดเก้าอยู่ได้พี่น้อง วี ไอ พี พ่อใจดี Channel ได้พี่น้องเด้อนี่ครับ เดือนละสองร้อยบาทคุ้มเกินคุ้มพี่น้องแม้กระทั่งลาวนี่เดือนหนึ่งสี่ครั้งพี่น้องเอ้ยจังใดกับบ่มีพลาดนะพี่น้องนะครับนี่คือตัวเจาะตัวฟันตัวเด่นเด้อหกหนึ่งกับเจ็ดเก้า นะครับอ่ะมาดูลาวพัฒนาไทยได้ไปแล้วมาดูลาวพัฒนา อันนี้ก็เพิ่งเริ่มเปิดช่อง วี ไอ พี นะพี่น้องเด้อ เพิ่งเปิดก็เพิ่งเจาะให้นะพี่น้องเพิ่งเปิดเพิ่งเจาะให้นี่ครับ นี่พี่น้อง วันที่สิบเก้าเออวันที่สิบเจ็ดงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ลาวพัฒนาพ่อใจดี ชุดสองตัวบนล่างพี่น้องลูดเก้าเม็ดเดียวได้พี่น้องเด้อฟันไปที่เก้าสี่เก้าหกเก้าสองพี่น้องเป็นยังไงออกสองเก้านี่คือตัวเจาะตัวฟันตัวเด็ดเม็ดเดียวแขนแขนในพี่ให้น้อง ผู้ใดสนใจพี่น้องอย่าลืมพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจเด้อศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่พี่น้อง ไอ ดี ไลน์พ่อใจดีเด้อกลุ่ม วี ไอ พี พี่น้องจำไว้ดีๆย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่พี่น้องนะครับย้ำขอฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องเอาไปตามปูกันเลยพี่น้อง วันที่ยี่สิบพี่น้องวันที่ยี่สิบ วัน ที่ ยี่สิบ มกรา สองห้า หกแปดพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนากับเจ๊อ้อยเด้อ เจ๊อ้อยนี่สูตรนี่ นะครับพลาดมาสองงวดอะไรพี่น้อง งวดนี้เพิ่นว่าถ้าพลาดพี่น้องเพิ่นจะเปลี่ยนสูตรใหม่เพิ่นมีสูตรสำรองสูตรเด็ดพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนา เจ๊อ้อยพี่น้องนางเอกทั้งช่องรุดสองงวดอะไรพี่น้องเด้อต้องทำใจกันน้อยแล้วงวดนี้เพิ่นจะแก้แค้นล้างอายให้พี่น้องนะครับ ของเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่างพี่น้อง เรียกเล่าหนามาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับงวดนี้ วิ่งบนล่างสวยงามอยู่ ผู้ใดติดตามคงสิบ่เสียใจนะงวดนี้นะพี่น้องนะครับ เพิ่นสิแก้แค้นเอาให้คักๆเลยเพิ่นว่า โอ้เสียใจแห้งว่าซั่น วิ่งบนล่าง นะครับห้ากับหกพี่น้อง ห้า ห้ากับหกพี่น้องนะครับแนวทางของเพิ่นนะครับวิ่งให้เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยอยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเด้อ เลขนางเอกทั้งช่องสวยงามมากงวดนี้นะครับ นะ พี่น้องมาเบิ่งเจ๊อ้อยจับคู่ให้พี่น้องเจ๊อ้อยจับคู่อะไรพี่น้องนะครับ เจ๊อ้อยจับคู่เนาะห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้าหก พี่น้องนะครับ เพิ่นจับคู่ให้พี่ให้น้อง เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเข้าหรือหลุดอยู่กับพี่กับน้องพิจารณากันเด้ นะครับ แนวทางเจ๊อ้อยกับบ่ขี้ริ้วขี้เลบ่ขี้ไล่พ่อใส่พี่น้อง นะครับหลายงวดติดกันนะครับ มาเบิ่งชุดที่สองพี่น้องชุดที่สองเนาะ ชุดที่สองของเจ๊อ้อยพี่น้องหกอะไรเนาะ หก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า นะครับพี่น้อง นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยเนาะพี่น้องเนาะจับคู่ให้พี่ให้น้องเรียบร้อยอยู่กับพี่กับน้องสีพิจารณาแล้ว นะครับ นะครับพี่น้อง อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาได้ครับเด้อวันที่ยี่สิบมกราคมสองห้าหกแปดพี่น้องลาวพัฒนาเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยวิ่งบนล่างห้ากับหกพี่น้อง จับคู่หาศูนย์หาหนึ่งหาสามหาหก หกศูนย์หกหนึ่งหกสามและหกห้าพี่น้องนะครับพี่น้องไว้ใจเจ๊อ้อยนะครับเชื่อมั่นในตัวเล่า พี่น้องก็ให้ติดตามเล่ากดไลค์กดแชร์ให้เล่าสักวันหนึ่งเราตอบแทนให้พี่ให้น้องได้ เผลอๆบวนล่างซ้ำงวดนี่พี่น้องสวยงาม เด็กเล่าสวยงามพี่น้องสวยงามอีหลีนะครับ จะได้กับฝากเจ๊อ้อยไว้น้ำแหนกันแล้วกันพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะอย่าฝ้าวท่ออย่าฝ้าวแท้พี่น้องไปน้ำกันเรื่อยๆพี่น้องจังได้พ่อใจดีก็ขอฝากกลุ่มไอ อ่า วี ไอ พี ของพ่อใจดีเนี่ยได้พี่น้องเด้อกลุ่ม วี ไอ พี เดือนละสองร้อยบาทพี่น้องตัวฟันตัวเน้นตัวเจาะ ไทยลาวฮานอยได้พี่น้องเด้อไทยลาวฮานอยพี่น้องนะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์แปดสามหนึ่งเก้าสี่พี่น้องย้ำ ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์แปดสามหนึ่งเก้าสี่เดือนละสองร้อยบาทเท่านั้นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ